โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแจกอั่งเปาละกันนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนตัวนี้นะครับสามารถรับได้ 100% นะตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนออกมาก่อนนะทุกคนถอนออกมาแล้วก็ แจกเพื่อนๆนะครับในรูปแบบอั่งเปาแล้วกันนะครับตรงนี้มาดูนะทุกคนว่าผมจะเล่นแอปอะไรกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแอปหาเงินนะทุกคนเป็นเกมหาเงินนะตัวนี้นะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับน่าจะเล่นได้เฉพาะ Android นะครับส่วน iOS ไม่สามารถเล่นได้นะครับตรงนี้ ก่อนอื่นนะทุกคนก่อนที่เราจะทำการเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูเมนูการถอนของเราก่อนดีกว่านะครับกดที่ถอน1ครั้งนะกดโอเคนะทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะครับจะขึ้นแบบนี้นะต้องขออภัยกับเสียงรบกวนกันด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่12,700,000เหรียญประมาณนี้แหละก็เท่ากับเงินบาทก็จะประมาณ 1,000 บาทนี่แหละทุกคน 1,056 บาทนะส่วนเพชรนะครับผมมีอยู่ที่ 12,550 เพชรนะครับตัวนี้เดี๋ยวต้องขอแยกไว้ก่อนนะครับระหว่างเพชรกับเหรียญนะครับเหรียญตัวนี้นะทุกคนก็สำหรับคนที่จะถอนนะครับในระดับสูงๆหรือถอน100 บาทขึ้นไปนะครับตรงนี้นะก็จะใช้เพียงแค่เหรียญนะครับ ส่วนตัวที่ ต่ำกว่าลงมานะครับเช่นตรงนี้เนี่ยทุกคนถอน10 บาทแบบนี้ก็จะใช้ เพชรนะทุกคนตัวนี้ร่วมด้วยนะทุกคนคล้ายๆว่าเป็นค่าธรรมเนียมนี่แหละทุกคนตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ มาดูนะทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมทำการถอนออกมาแล้วนะทุกคนโอ้โห นี่ 1,200 บาทแล้วนะทุกคนนี่ถอนออกมาแล้วนะทุกคน 1,200 บาทนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ลองเล่นได้เดี๋ยวมาดูนะทุกคนวิธีการหาคะแนนนะนี่กดที่ด้าน ขวามือบนสุดนะทุกคนขวามือบนสุดนะครับตัวนี้จะเป็นที่คล้ายๆว่าเป็นที่ล็อกอินนั่นแหละทุกคนนี่กดที่ล็อกอินนะครับตัวนี้ถ้าล็อกอินได้เยอะนะทุกคนหรือล็อกอินทุกวันก็จะได้เหรียญทุกวันเลยนะครับกดคลิกออกหนึ่งทีทุกคนมาดูนะทุกคนแต่ละเมนูก่อนนะทุกคนตัวนี้กดที่เมนูด้าน ขวามือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ spin ในการหมุนนะทุกคนตัวนี้คล้ายๆว่าเป็นสล็อตอ่ะทุกคนตัวนี้ถ้าเราหมุนได้นะครับเราจะได้รับคะแนนนะทุกคนอ่ะมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะทุกคนเราก็จะได้รับ100เหรียญนะทุกคนแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการหมุนได้นะตัวนี้นะครับถ้าใครว่างๆหรือถ้าใครอยากเล่นลองดูก็ลองเล่นได้นะครับมาดูตัวต่อมานะทุกคนตัวนี้นะครับมาดูตัวหวยตรงนี้นะครับหวยตัวนี้นะครับคล้ายๆเป็นวงล้อทุกคนก็ทำการกดคลิก1ครั้งนะครับ มาดูนะทุกคนว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ โอ้โหได้50คอยอ่ะทุกคนตัวนี้นะครับได้50คอยนะครับ นี่เราก็จะได้รับแบบนี้นะครับเราก็ทำการล่อนะหลังจากนั้นกดคลิกกาออกนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นงานนะทุกคนงานแบบนี้นะทุกคนงานมีไว้อะไรนะทุกคนคล้ายๆว่าเป็นภารกิจแต่ละเกมนะทุกคนนี่ สามารถทำได้ได้ทุกคนเพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะมีการดูวิดีโอดูอะไรด้วยดาวน์โหลดแอปแบบนี้ก็มีเช่นกันนะทุกคนตัวนี้นะครับจะประมาณนี้แล้วกันนะสอนคร่าวๆนะครับ ส่วนภารกิจหลักของเกมนะทุกคนภารกิจหลักของเกมก็จะเป็นการคลิกแบบนี้อ่ะทุกคนนี่ คลิกตัวที่สีเหมือนกันนะนี่เห็นไหมจะโผล่คะแนนแบบนี้มานะจะโผล่คะแนนแบบนี้มานะครับเราก็ทำการกดคลิกนะทุกคนนี่เราก็จะได้รับคะแนนมานะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนสะสมไปเรื่อยๆนะ นี่แบบนี้นะ โอ้โหนี่กดคลิกขยันแบบนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากชวนเพื่อนก็มีเหมือนกันนะตรงนี้นะครับถ้าใครอยากไปเชิญเพื่อนลองดูนะครับกดคลิกที่เชิญเพื่อนนะตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมได้นะทุกคนก็มีการชวนเพื่อนด้วยนั่นแหละทุกคนตัวนี้ผมก็เลยทำการมาแจกเพื่อนๆนะทุกคนแจกเพื่อนๆตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากไปเชิญเพื่อนนะตัวนี้ก็จะมีแชร์ลิงก์นะทุกคนมีแชร์ลิงก์นะครับตัวต่อมานะทุกคนเมื่อเพื่อนของคุณทำการหมุน10รางวัลนะตรงนี้จะได้รับ50เพชรแล้วก็ 60,000 คะแนนนะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการ หาคะแนนนะทุกคนสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะๆหรือใครที่อยากชวนเพื่อนนะครับตรงนี้นะเอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาถอนกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่กดที่ถอน1ครั้งนะนี่กดที่ถอน1ครั้งนะครับ จะมีการแลกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแลกสัก100บาทนะครับตัวนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมหรือเพชรมาเกี่ยวข้องนะครับเราก็ทำการกดคลิกรับ1ทีทุกคนตัวนี้ผมจะทำการแจกช่วงเวลานะทุกคน 1 ทุ่มครึ่งนะทุกคน 1 ทุ่มครึ่งนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับก็รอรับได้เลยนะตัวนี้นะครับก็ทำการกดถอนเงินสดนะครับตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่ผูกก็ไปผูกได้เลยนะทุกคนเอาไปผูกได้เลยทำการกด สมัครถอนเงินนะทุกคนนี่ทำการยืนยันการถอนนะครับนี่เราก็ทำการรอ 1-7 วันนะทุกคนนี่มาเช็คตรงนี้นะทุกคนนี่มาเช็คตรงนี้นะครับก็เงินออกนะทุกคน100 บาทนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับทำการกดคลิกออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการรับกันดีกว่านะทุกคนว่าวิธีการรับจะเป็นยังไงนะ โอเคนะทุกคนสำหรับวิธีการรับนะฮะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการแจกอั่งเปานะตัวนี้ก็สำหรับเพื่อนๆทำการดูคลิปอยู่นะทำการกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะตัวนี้นะครับกดคลิกด้านล่างนะทุกคนกดคลิกด้านล่างหนึ่งที่นะตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับอีกนะทุกคนจะเป็นกิจกรรมแจก wallet นะทุกคนดูครบ 2,500 คนนะแล้วก็กดไลค์ครบ 100 คนนะครับผมก็จะทำ EP ที่ 12 นะตัวนี้ตอนนี้ EP ที่ 11 นะครับตรงนี้ก็เลื่อนดูด้านล่างนะทุกคนสำหรับคนที่ดูครบนะทุกคน 5,000 คนนะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะภายใน 1 วันผมก็ทำการแจกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับตัวด้านล่างนะทุกคนเนี่ยสำหรับตัวที่ผมจะแจกนะครับมันจะมีขีดตรงนี้นะทุกคนขีดคล้ายๆว่าเป็นจุดๆอยู่นะทุกคนเมื่อถึงเวลานะทุกคนทำการแจกนะทุกคนผมก็ทำการแจ้งไปแล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็ผมจะทำการนะทุกคนวางลิงก์ให้เพื่อนทำการกดคลิกรับนะตัวนี้นะครับก็มาดูนะทุกคนถ้ากดคลิกรับจะเป็นยังไงนะนี่ทำการกดคลิกไปนะครับนี่สำหรับคนที่รับเต็มนะจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนเพื่อนๆก็รอวันหลังผมจะทำคลิปอีกแน่นอนนะทุกคนทำการกดคลิกออกนะทุกคนกดคลิกออกแบบนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสร้างอั่งเปากันเลยนะทุกคนเพื่อจะให้เพื่อนทำการรับนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการสร้างอั่งเปาแล้วกันนะมันอยู่ตรงไหนอะทุกคนอยู่ตรงไหนนี่ตรงส่งซองอั่งเปานะครับผมจะทำการแจกนะทุกคน100 บาทนะทุกคน100 คนนะทุกคนตัวนี้นะครับ100 บาท100 คนนะครับสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปให้จบนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เวลาก็ย้อนไปดูเวลาได้นะทุกคนผมบอกไปแล้วนะทุกคนว่าแจกช่วงไหนนะครับตรงนี้นะก็ตามกติกากันนะครับก็ทำการกดสร้างไปได้เลยนะกดยืนยันนะครับตรงนี้ผมก็ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปให้จบหรือถ้าใครอยากเล่นลองดูนะทุกคนก็ลองไปทำดูได้อยากไปเล่นดูได้นะทุกคนเล่นได้เฉพาะ Android นะครับส่วน iOS ไม่มีนะทุกคนถ้าใครได้แล้วก็เม้นมาใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะทุกคนตัวนี้นะครับผมก็จะทำการแจกเรื่อยๆเลยละกันนะทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ